อาจารย์เวลาที่เรามองไปข้างนอกเนี่ยสถานการณ์ความเป็นไป สุดท้ายแล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไหม
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วเราอยู่โลกใบเดียวกันมันต้องเกี่ยวข้อง
ค่ะ
แต่ว่า ให้ตั้งเป็นข้อสังเกตว่าช่วงหลังเนี่ย ในแง่ของ การแบ่งกลุ่ม หรือว่าการเผชิญหน้าหรือว่าอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย มันมีความสลับซับซ้อนมากนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่เป็นจุดตัดสำคัญเนี่ย ก็คือการที่รัสเซีย ปฏิบัติการทางการทหารในประเทศยูเครนในสาธารณรัฐยูเครน
ค่ะ
นะแล้วก็การที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการที่จะกดจีน ไม่ให้มาเป็นคู่แข่ง ในทางเศรษฐกิจในทางการเมืองรวมทั้งทางด้านการทหารด้วยเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดการรวมตัวในลักษณะที่ ดูแล้วมันเหมือนโลกมันแยกกันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะ คราวนี้เนี่ยอยากจะพูดอย่างนี้ว่าเราอาจจะมองได้หลายๆแบบนะ คือถ้าเกิดเป็นเรื่องของการดำเนินการหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย องค์กรที่มีบทบาท ในทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็จะเป็น ถ้าในทางการเมืองนี่คือสหประชาชาติ
ค่ะ
ถ้าในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีองค์กรสำคัญเนี่ยสามองค์กร องค์กรที่หนึ่งคือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ องค์กรที่สองคือธนาคารโลก องค์กรที่สามคือองค์การการค้าระหว่างประเทศหรือ ดับเบิลยู ที โอ นะ แต่ว่าเมื่อทำมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยอย่างสหรัฐอเมริกาเขาเป็นคนผลักดันเรื่อง ดับเบิลยู ที โอ ให้คนต้องทำอย่างนั้นพอถึงเวลาจริงเขาไม่เอา
ค่ะ
เขาออกเขาไม่ยุ่งเขาไม่เขาไม่ทำตามมติอะไรต่ออะไรเนี่ย นะหรือแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอันหนึ่งที่เกิดความ ทำให้ทุกคนในโลกนี้อยู่ไม่เป็นสุขเนี่ย ก็คือเมื่อทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยแซงชั่น รัสเซียเนี่ยมันไปไกลขนาดว่า คุณถอดเขาออกจากระบบการเงินโลกเลย
ค่ะ
นะออกจากสวิปเรื่องการโอนเงินนะแล้วก็ไปยึด เงินของเขาที่เขาเก็บที่เขาไปฝากเอาไว้หรือเขาไปลงทุนในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในรูปของพันธบัตรในสหรัฐอเมริกาในยุโรปในญี่ปุ่น ประมาณเกือบเกือบแสนสามแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อจะบีบรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราดูอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวว่า เหมือนกับว่าสหรัฐเนี่ยผลัก ให้จีนกับรัสเซียเนี่ยเขาไปชิดกันมากขึ้นแล้วรูปธรรมที่เกิดขึ้นในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยประธานาธิบดีปูตินเจอกับประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงเนี่ย เยือนกันไปเยือนกันมาเนี่ยสี่ครั้ง
บ่อยอยู่นะ
บ่อยอยู่นะแล้วก็บอกว่าเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่สำคัญแล้วก็มีการค้าการขายในระหว่างจีนกับรัสเซียมากขึ้นนะ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันทำให้เรา ให้ความสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นสามวันนี้ ควรจะจับตามอง
ค่ะ
คือในช่วงวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเนี่ย